สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้เราเปิดเรียนภาคเรียนที่สองนะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ ก็ยังคงเรียนวิชาประวัติศาสตร์กับคุณครูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สำหรับในวันนี้เราเจอกันวันแรกนะคะ ยังมีนักเรียนหลายคนที่ยังไม่ได้ส่งงานครูเมื่อตอนเทอมที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตามงานนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูอาจจะให้นักเรียนทำงานตามในช่วง ช่วงที่อาจจะเป็นช่วงที่นักเรียนมาเรียนได้มาเรียนพร้อมกันกับคุณครูที่โรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนบางคนที่ติดศูนย์ไป คือได้คะแนนเกรดศูนย์ไปนะคะ แสดงว่านักเรียนเนี่ยทำงานมาไม่ครบตามจำนวนงานนะคะ ตามตัวชี้วัดที่คุณครูกำหนดนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องมาตามแก้กันสำหรับในวันนี้นะคะ ภาคเรียนที่สองเราจะเริ่มต้นเรียน กันอยู่สองบทนะคะ คือบทที่สามเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาณาจักรอยุธยา แล้วก็บทที่สี่นะคะ เป็นเรื่องของอาณาจักรธนบุรีนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาทักทายกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นเรียนกันจริงๆ ก็คือน่าจะเป็นในช่วงสัปดาห์ถัดไปนะคะ ในครั้งต่อไปนะคะครูอาจจะมีการสั่งชิ้นงานนะคะ ให้นักเรียนนำไปประดิษฐ์แล้วก็นำกลับมาส่งครูนะคะ ก็อาจจะ ทำได้ง่ายเพราะว่านักเรียนอยู่บ้านนะคะสำหรับวันนี้เราพบปะพูดคุยกันในชั่วโมงแรกนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ